สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมปีเตอร์เหน่งครับ พามา พบกับเด็กพิเศษครับมื้อนี้ เด็กพิเศษของเฮานะครับ คือเจ้าแกะนะครับ เจ้าแกะตาเด็กตาทิพย์นะครับ เด็กที่มีความสามารถพิเศษมองทะลุนะครับ มองทะลุสิ่งที่ปิดตา เราเห็นทุกอย่างนะครับ คือภาพสิขึ้นมาเลยนะฮะสำหรับเจ้าแกะของเฮานะฮะ อ่า มาทำความรู้จักกับเจ้าแกะ เด็ก ที่มีความสามารถพิเศษของเฮากันนะครับมา
สวัสดีครับผม นี่ผมสิมา ทำความสามารถพิเศษ
ชื่อแกะนะครับ อันที่อันที่อยู่ในทีวีชื่อโกะ
แม่นครับผม ผมชื่อแกะ
ครับชื่อแกะนะครับอ่า มีความสามารถพิเศษแบบนี้มาโดนไป
โอ้ย มาได้เป็น
จึง
หลายปีแล้วครับ
แปดเก้าขวบ
โอ้ย แต่เกิดพู้นแหล้วครับ
มันจะเกิดนะครับ
แม่น
คือแบบว่าเวลาเฮาอีหยังปิดตาสิคือเห็นทะลุเลย
เห็นหมดครับ
เห็นหมดเลย
แม่น
มันสิเป็นภาพขึ้นมาเลยมา
แม่นครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันว่าเจ้าแกะนี่สิเห็นอีหลีบ่ นะครับเดี๋ยวผมสิทำการปิดตาเจ้าแกะไว้นะครับมาเดี๋ยวสิปิดตา ผมก็ได้รับการอ่าผ้าปิดตานะฮะได้รับการสนับสนุนมาจากร้านผ้าปิดตาอย่างดีเลย ที่จะมาปิดตาเจ้าแกะเฮามื้อนี้นะครับ นี่ครับผ้าปิดตาเฮานะครับ ข้างในมีฟองน้ำนำปิดตาให้ชัดเจนนะครับ อ่า ต้องว่าผ้าปิดตาเนี่ยมันเป็นผ้าที่ใส่แล้วนะครับ มา เอามาปิดตาเจ้าแกะนะครับ ต้องมัดแน่นๆจักหน่อยเนาะ
โอ้ย สบายครับ
โอเค ปิดตาแล้วนะฮะคือบ่เห็นแท้แน่นอนทางข้างนี่ก็บ่เห็นนะฮะคือเป็นมิดชิดเลยนะฮะทางข้างนี่ นี่ทางข้าง คือบ่เห็นนะครับ บ่เห็น นะครับมิดมิดนะฮะมิด มิดชิดดีนะครับ อ่ะ เราสิเริ่มทดสอบกันนะฮะ เราสิเริ่มทดสอบเบิ่งว่า เจ้าแกะนี่เห็นอีหลีบ่นะฮะเด็กมีความสามารถพิเศษเท่าเด็กตาทิพย์ อันนี้จักนิ้วเนี่ย
สองนิ้ว
สองนิ้ว
สบาย
ทายถูกนะฮะเอาสิผมสิบ่ถามว่าจักนิ้ว ลองหยิบ สิ่งนี้ถามเบิ่งนะฮะ ว่าคืออิหยัง เจ้าแกะเฮาสิตอบได้ว่าเด็กตาทิพย์อันนี้คือหยังเนี่ย
โอ้โฮ ถุงมือ
ถุงมืออิหยังต้องตอบให้เบิดนะครับ
ถุงมือรับประตูฟุตบอล
ฮะ
เป็นใดเจ้าว่า
ยอดครับเด็กตาทิพย์เฮาเจ้าแกะบ่ธรรมดา ผมสิเปลี่ยน ผมสิเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เอานะครับ ผมสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ว่าผมสิบ่ให้เจ้าแกะเบิ่งว่าสิ่งที่ผมถือคืออิหยังนะครับ คือปิดตาแล้วนะฮะ อันนี้คือหยัง เอานะครับ คือหยัง
เห็นกระทะย่างหมูกระทะตัวนี้
หือ
กระทะย่างหมูกระทะได้นี่
ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าสุดยอด ถือว่าแบบว่า ความสามารถเจ้าแกะนี่บ่ธรรมดานะฮะ เด็กที่มีความสามารถพิเศษ เด็กตาทิพย์ของเรา โอ้ ทายไปสองนิ้วก็ถูก ถุงมือรับประตูก็ถูก เอาเนื้อย่าง เอาแบบว่ากระทะหมู กระทะเนื้อย่างมาก็ทายถูกนะครับ ถือว่าสุดยอดนะฮะ มีความสามารถพิเศษแท้จริงเด็กคนนี้นะครับ แล้วสิ่งสุดท้ายเลยครับที่ผมสิถามนะฮะ ผมสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เจ้าแกะยังสิทายถูกอยู่บ่นะครับ อันนี้หยังเนี่ย แกะ
โอ้ยเนาะเจ้าบ่เชื่อเนาะมึงมาโทรศัพท์
เป็นไงครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์พอมึงติ เกิบ มึงรู้จักบ่เกิบ
มันเป็นโทรศัพท์บ่
เกิบฮะ
ตาย จากสิดังข่อยเลยดับเลยบัดนี้
เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปปังๆ เฮ็ดแบบใดวะ คลิปปังๆ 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 อ๋อ คิดออกแล้ว คลิปปังๆ รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยวมึงเจอกู คลิปปังๆ คิดออกแล้ว ปังแท้ละงานนี่ ปัง ปัง ปังแล้วว่าไงนี่มึง
ห่วย บักห่านี่มันเฮ็ดอีหยังคือเสียงดังแท้วะมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวอื้อหือ
เฮ้ยคลิปปังมั้งแบบนี้อืมปังนะครับคลิปกู
มึงเฮ็ดหยังบักนี่
เอาเพิ่นบอกให้เอ็ดคลิปปังๆก็เลยหาแนวปังๆมาเอ็ดคลิป
ปังปัง
แมน
เมื่อกี้มันดังหยัง
นี่แมน ปัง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 เนี่ย
มึงอยากดังว่าปังปัง
เออคลิปปังปัง
ปังปังปัง ปัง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  อืม ปังบ่
ปังอยู่
มึงว่ากูเฮ็ดหยังอยู่ว่าหันกูนอนอยู่ เฮ้า เก็บ เล่นปลาเล็กน้อย
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สี่สี่เด้อ
เลขที่ออก สี่ศูนย์เจ็ด
หืม
ศูนย์สี่หนึ่ง
โอ้โห
สี่
โคตรแม่งเอ้ย
ฟังอีกครั้งนะคะ
เฮ้ยมึงเป็นไผวะ มึงเป็นไผ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
มึงเป็นไผมึงยางตามกูติเดี๋ยวมึงเดี๋ยวไป
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้
มึงเป็นไผ
หมู่เจ้าทรงมีเรื่องเลยนี่
มึงเป็น มึงหาเลี้ยงสิมึงหาเลี้ยง
ฮะ
หมู่เจ้าทรงมีเรื่องเลยนี่
มึงเป็นไผ มึงเป็น
ผู้ใดกินเปรี้ยว
โอ้ยหมู่เจ้าทรงมีเรื่อง
มึงเป็นไผวะมึงหา
อิ
โอ้
เลี้ยงสิ
หยังผู้ใดกินเปรี้ยวเออใจเย็นใจเย็น
ยบ่แล้วแล้ว
งานตาม
ไอ้หมู่เจ้าทรงมีเรื่องเลยนี่ทั้งสองคนเลย
ใจเย็นใจเย็นวัดใจเย็น
เออ เออหมู่
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เจ้าทรงมีเรื่องทั้ง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ใจเย็น
สองคน
เดี๋ยว
ใจเย็น
เลย
มึงเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เออเออ โอ้ยจังหวะกูบอกว่าหยังมาพอจะดงผีบ่า
ฮะ ผู้ใดอิหยัง
เออ เออ
มันของมันอยู่ไส
ไปนะ
เอ้ยเย็นเย็นวัดใจเย็นเย็นฮะ
มันอยู่ไส มันอยู่ไสเนี่ย
ฮะ
มันอยู่ไสมันอยู่พี่เตะฮะ
ผู้ใดกินเกี้ยว
จงมีความสุขกับมัน จงมีความสุขกับการที่ได้เล่นมัน มันบ่มีอิหยังสิการันตีดอกว่าเราสิถูกทุกงวดไป และมันบ่มีอิหยังการันตีดอก ว่าเราสิเสียทุกงวดไป อย่าท้อ สู้ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้ขายนาใช้หนี้ค่าเลขแล้ว
ตาทั้งสองมองเจ้า